เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ TFT Set 16 โดยในวันนี้นะครับทุกคนในงานแข่ง World T1 ปะทะ KT ใช่ไหมครับผมในช่วงเบรกมีการใส่ Cinematic Trailer นะครับของ Official TFT Set 16 Lore and Legend นะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็น คลิปเปิดตัว TFT Set ใหม่ที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมเล่น TFT มาตลอดเลยนะครับผมเกือบแบบ 5-6 ปีแล้วตั้งแต่เกมเปิด แต่นะครับผมในตอนนี้ฮะเราจะมาดูกันว่าในแต่ละช่วงใน trailer นะครับบอกอะไรเราได้บ้าง และแบบในเนื้อเรื่องที่จะอยู่ใน trailer ที่มาจากเนื้อเรื่องของลีกจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม โดยใน trailer เนี่ยผมได้ดูมาแล้ว และผมจะดูสดไม่ได้ในนี้ เนื่องจากว่าเพลงติดลิขสิทธิ์แน่นอน เพราะว่าเขาใช้เพลง Official ของ Cinematic L ที่เพราะมาก ผมจะแนบลิงก์ trailer ไว้ในใต้คลิปนะครับ แล้วก็ในคอมเมนต์ คุณสามารถเข้าไปดูได้ เพราะว่ามันดีมากๆเลยนะครับผม แต่ว่านะครับเราจะมาวิเคราะห์กันซีนต่อซีนนะครับว่ามีซีนอันไหนที่น่าสนใจบ้าง และเนื้อเรื่องที่ถูกหยิบมา เอามาเป็นคอนเซปต์ของ trailer นี้เป็นยังไงบ้างในเนื้อเรื่องของ L นะครับผมตัวนะครับถ้าใครที่แบบเชี่ยวชาญ L มากกว่าผมในเรื่อง L ก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมเสริมเราได้ด้วยนะครับผม โดยใน cinematic แรกนะครับ อันนี้นะครับก็แบบว่าเหมือนจะเป็นห้องสมุดนะฮะ มันดูให้ feel เหมือนเป็นทากอนทากอนนะครับก็จะเป็นยอดเขาที่จะแบบมีการจุติด้วยนะครับผม แต่ว่าก็ดูไม่ได้เป็นทากอนขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็ถ้าคุณดูตรงกลางก็จะเห็นเป็นช่องหกเหลี่ยมของใน TFT ด้วยนะครับ อันนี้นะครับเป็นส่วนที่เราเห็นกันไปแล้วด้วยนะครับ ซึ่งใน teaser ก็คือเป็น trailer นิดนึง เราได้เห็นฉากที่เพงกุเปิดหนังสือ อันนี้น่าสนใจมากเลยครับผมประเด็นที่ผมเอ๊ะมากๆ ในปกหนังสือที่เป็นแผนที่ลูนเทล่าดินแดนของตัวละคร League of Legends นะฮะ ในเนี้ยที่ trailer หลักไม่เหมือนกับ teaser ที่เราเคยทำคลิปกันไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผม โดยสังเกตได้อย่างตลกนะครับผมตรงที่เมืองที่เราคุยกันตอนแรกว่าเมืองตรงทางขวานะครับในรูป original ของ teaser เราไม่ได้มีเมืองShadow Isle หรือว่าตรงนั้นนะครับมันควรจะเป็น Bilgewater แต่ว่ามันแบบดันไม่มีสังงั้นนะครับผมแต่ว่าดันมีเมืองด้านบนทางขวาบน ด้านข้างไอโอเนียเราก็เลยนึกว่าเป็นเมืองแบบประตูมิติ Battle City โดยใน trailer หลักนะครับมีการเปลี่ยนหมุดด้วย ซึ่งนะครับหมุดก็ทำการบอกได้อย่าง perfect แล้วนะครับเราก็จะมีเมืองทางฝั่งขวาล่างเป็น Bilgewater แล้วก็เป็น Shadow Isle นะครับส่วนด้านขวาบนไอโอเนียก็เหลือแค่ดินแดนไอโอเนียแล้วนะครับผมแล้วก็ดินแดนอื่นๆ ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเดมันเซียอิกสเตลพิโตเวอร์แอนด์ซอนเรายังขาดความเป็นดาคินนะครับผมแล้วก็ในส่วนของวอยนะครับไม่ได้มีการเอ่ยเลย อันนี้น่าสนใจมากครับเพราะว่าวอยปกติในเนื้อเรื่องลูเทล่าโดยเฉพาะในปีที่ผ่านมาแทบจะเป็นตัวร้ายหลักด้วยซ้ำนะครับผม ซึ่งในนี้ครับพอเพงกูเปิดออกมาตัวละคร Little Legend นะครับ3ตัวเพงกูนิเบอร์ฟุตแล้วก็น้องงูจะถูกดูดเข้าไปในหนังสือ ซึ่งก็จะไปโผล่ในแต่ละดินแดน เราจะแบ่งเป็น 3 part นะครับผมจะเอา trailer มาต่อกัน คุณจะได้ไม่รู้สึกว่ามันสับไปสับมานะครับผม เราจะมี part เดมาเซีย part บิลโรเทอร์แล้วก็ชูริมานะครับ มันจะมีแถมนิดนึงตอนท้ายด้วย เรามาเริ่มกันที่เดมาเซียนะครับ เพงกุนะครับได้ถูกดูดเข้าไปในเมืองเดมาเซีย เหมือนที่เราเห็นกันใน teaser ใช่ไหมครับผม เพิ่มเติมคือตอนแรกเราไม่รู้ว่าเนี่ยครับมันเป็นเหตุการณ์ในช่วงไซรัสปฏิวัติ mage ที่ไซรัสนะครับได้บุกเข้ามาปะทะกับลักก่อนที่กาลิโอจะโดดมา แล้วก็มันก็เป็นมุมเดียวกันกับที่ป๊อปปี้นะครับกระโดดเข้ามา หลังจากที่ผู้คนนะครับได้ทำการแบบตื่นเต้น ไม่ใช่ตื่นเต้น ตื่นตูมแบบแตกกระเจิงตื่นเต้นวุ่นวายเพราะว่ามีหมอกของวีเอโกเข้ามานะครับผมซึ่งใน trailer นี้นะครับก็ได้ทำการตอบคำถามแหละว่ามันคือเหตุการณ์ไหนนะครับคือเป็นเหตุการณ์ที่ปฏิวัติ mage นะครับผมโดยในเรื่องเสริมนี่นะครับผมเดมาเซียนะครับเป็นเมืองที่ไม่ชอบผู้ใช้เวทมนต์เพราะว่านะครับเขาเชื่อว่าผู้ใช้เวทมนต์เนี่ยมันรู้สึกแบบเวทมนต์มันอันตราย เวทมนต์มันควบคุมไม่ได้ และนะครับในสงครามรูนนะครับหรือว่า Rune War ซึ่งจะเป็นเนื้อเรื่องในอีกส่วนหนึ่งมีเกิดการใช้เวทมนต์ที่คุมกันไม่ได้ และมันเกิดแบบความโกลาหลกันมากเลยนะครับผมเดมาเซียเลยเป็นเมืองที่จะ anti mage หรือคือจะไม่ชอบ mage เลยนะครับใครนะครับที่แบบเป็นจอมเวทก็จะถูกคุมประพฤติอย่างดี แล้วก็นะครับมีแม้กระทั่งตำรวจ Mage Seeker ที่จะเป็นตำรวจจับพวกใช้เวทด้วยนะครับผม โดยในสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือในประตูเมืองกำแพงต่างๆ รวมถึง golem นะครับผมในส่วนของเดมาเซียจะทำมาจากแร่ที่ชื่อว่าเพรทิไซต์ซึ่งแร่นี้นะครับมีความสามารถในการดูดเวทมนต์เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นอาวุธที่ตำรวจ Mage Seeker ใช้ในการคุมเวทด้วยนะครับผมเดี๋ยวประเด็นนี้จะมีผลในทีหลังด้วยนะฮะโดยในจังหวะนี้นะครับเพงกูก็ตกใจมากๆ และก็พอไปไปมาๆนะครับ อยู่ดีๆก็มี bubble เป็นโล่ไว้คุ้มครองนะครับผมซึ่งอันนี้ครับก็เป็นใครไม่ได้เลยนอกจากลักซ์นะครับซึ่งลักซ์ก็มี skill ให้โล่ด้วย โดยในนี้ครับถ้าคุณสังเกตซึ่งมันเสี้ยววิเท่านั้น คุณจะเห็นมีตัวละครด้านหลังมีโล่เหมือนกัน และกำลังวิ่งหนีไปด้วยนะครับถ้าคุณดูดีๆ นี่คือลักซ์เลย และเป็นการนะครับผมอ้างอิงจาก skill ของนางที่ skill นางนะครับจะขว้างกระบองเป็นเส้นตรงคทาเป็นเส้นตรง และตัวละครที่อยู่เป็นเส้นตรงระหว่างนางจะได้โล่ด้วย เหมือนกับที่ลักนะครับก็เขวี้ยงใส่เพงกู ซึ่งตอนแรกก่อนที่นางจะวิ่งออกมา ก็อยู่เป็นเส้นตรงเหมือนกันนะครับผม ซึ่งจังหวะนี้นะครับลักก็จะวิ่งหนีและเพงกูก็เดินตามไป โดยพอลักไปซ่อนหลังกำแพงนะครับผมก็มี Mage Seeker ตำรวจนะครับได้เดินตามมาเป็นการ confirm นะครับว่าไทม์ไลน์ของ trailer นี้เนี่ยซึ่ง trailer มันไม่ได้ถึงกับเป๊ะตามในเรื่องของ League of Legends นะครับผมแต่ก็พอเดาได้ว่าตัวละครไหนที่จะมาเสริมด้วยนะครับซึ่งในนี้ครับก็มั่นใจได้เลยว่ามีโอกาสเป็นไซรัสแน่นอนนะครับผมซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีบทบาทหลักเลยก็ว่าได้ ในของในเรื่องส่วนนี้ของเดมาเซียนะครับผมจนกระทั่งมีจังหวะนะครับที่ลักได้ทำการแตะกำแพงนะครับผมมีรอยมือของนาง ซึ่งรอยมือนี้นะครับก็จะเป็นเศษส่วนของพลังเวทของนางนะครับผมซึ่งก็พลังเวทนี้นะครับก็ทำการแตะเข้าไปที่เหมือนจะเป็นกำแพงตอนแรก แต่ว่าทำไปทำมานะครับเป็นส่วนของโกเลม ซึ่งจำได้ไหมครับที่บอกว่าโกเลมทำมาจาก เพรติไซต์ที่เอาไว้ดูดเวทมนต์ทำให้โกเลมนะครับที่ทำมาจากแร่ดูดเวทนั่นแหละ ได้รับพลังเวทเยอะมากๆ จนแบบแทนที่จะแบบดูดเก็บไว้ แต่ว่าเนื่องจากมันเยอะเกินไปกว่าที่ควร มันเลยทำให้แบบเหมือนกับเป็นเลือดเลี้ยงชีวิตกาลิโอ กาลิโอเลยมีชีวิตนะครับผม ซึ่งในของ trailer TFT นี่นะครับก็เหมือนกับบอกว่าพลังเวทลักมันเยอะมากๆ เพราะว่านี้มีแค่ลักแตะใช่ไหมกาลิโอก็เลยมีชีวิตใน trailer TFT ด้วยนี่แหละครับผม แล้วก็เป็นตัวละครที่ confirm ว่าจะกลับมาใน TFT อยู่เหมือนกัน เพงกูจะมีการชี้บอกว่าต้องทำอะไรแล้วกาลิโอก็ทำการ slam One Punch ลงไปที่เมซิเกอร์ ซึ่งทางเทคนิคน่าจะตายนะครับผม แล้วก็แบบนี้นะครับก็เป็นการเปิดตัวกาลิโอด้วยใน cinematic นี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นจังหวะที่มีตัวละครเมซิเกอร์ มีตำรวจมีทหารมาเต็มเลย และนี่นะครับก็จะเป็นการต่อสู้ของน้องลักนะครับกาลิโอแล้วก็เพงกุด้วยนะครับผม อันนี้ครับเป็นตอนจบ part เดมาเซีย ต่อมานะครับเป็น part บิชวอเตอร์ซึ่งผมชอบกราฟิกในส่วนนี้มากเลยนะครับผมน้องนิมเบอร์ฟุตนะครับที่เป็น Little Legend ที่ให้ feel กับเป็นโจรน้อยใช่ไหมฮะ ก็หลุดไปในเมือง บิชวอเตอร์นะครับที่ก็เป็นเมืองโจรสลัด ซึ่งในเมืองบิชวอเตอร์นี่นะครับมันไม่ได้แบบมีกฎหมายอะไรสักเท่าไหร่ ใครขโมยอะไรได้ก็เรื่องของมึง ใครจะเก่งกว่า ใครจะแบบทำผิดกฎหมายอะไรเรื่องของมึงเลย สิ่งที่สำคัญคือเงินทองและก็อำนาจนะครับในเมืองนี้ ซึ่งผู้คุมเมืองนี้เก่าก็เป็นแก๊งแพลงด้วยนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากเพราะว่าพอน้องนิเบอร์ฟุตนะครับก็เข้าเมืองตาหลิวๆตาตาม เข้ามาไม่ถึง1นาทีขโมยของแม่งเลย ถูกยิงด้วยปืนใหญ่นะครับ และตัวละครที่ได้ช่วยทันนะครับก็เป็นมิดฟอร์จูน ถ้าคุณดูแป๊บดึงมิดฟอร์จูนแบบว่ามึงทำบ้าอะไรเนี่ย เหมือนกับ feel แบบ ADC กำลังด่า support มึงทำบ้าอะไรเลยครับผม พอนะครับทำการดูว่าใครเป็นคนยิงก็มาจากแก๊งแพลงนะครับผม สิ่งที่น่าสนใจคือนะครับผมแก๊งแพลงกับมิดฟอร์จูนเป็นหนึ่งตัวละครที่คู่อริกันมานานมากเลยนะครับผมแล้วคร่าวๆแก๊งแพงนะครับไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ของมิดฟอร์จูนแล้วก็ขโมยปืนมาด้วยนะฮะและก่อนที่ในเรื่องของแอลนะครับฟอร์จูนจะไปฆ่าแก๊งแพงคืนไประเบิดเรือ ซึ่งทางเทคนิคนึกว่าฆ่าได้ แต่ความจริงแก๊งแพงก็รอดมาได้นะครับผมซึ่งสมัยนั้นที่เราเข้าใจว่าแก๊งแพงตายไปแล้ว ตัวละครโดนลบออกจากเกมไปด้วยนะครับผมซึ่งก่อนที่นางจะชื่อว่ามิดฟอร์จูนใช้ชื่อว่าซาร่าฟอร์จูนมาก่อนนะครับเป็นฟอร์จูนในวัยเด็กนั่นแหละ ก่อนที่จะสามารถฆ่า หรือว่าแบบทำลายเรือของแก๊งแพลงนะครับผมที่ในตอนนั้นนะครับมีชื่อว่า Dread Away ด้วยนะฮะโดยสิ่งที่น่าสนใจคือหน้ามิดฟอร์จูนเด็กดูเด็กมากๆ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นจีบีน่าจะเพราะว่านะครับอันนี้นะครับเป็นช่วงก่อนที่นางจะกลายเป็นมิดฟอร์จูนนะครับตัวละครที่เราเห็นคือซาร่าฟอร์จูนนะครับผมไม่รู้ว่าในเกม TFT หลักเนี่ยจะใช้เป็นตัวละครซาร่าฟอร์จูนเลยไหม หรือว่าจะใช้ชื่อว่ามิดฟอร์จูนแค่ใน cinematic เป็นช่วงที่หน้าเด็กนะครับแต่หน้านางคือเด็กเด็กมาก อาจจะเล่นเป็น feel เป็นมิดฟอร์จูนตอนเด็กแล้วค่อยโตก็เป็นได้ แต่ว่ามันคงได้แค่ตัวละครไม่กี่ตัวเนื่องจากว่าบางตัวละครก็ ไม่ได้มีตอนเด็กแบบนี้นะครับผม ซึ่งนี่ครับก็มีฉากที่โชว์เรือแก๊งแพลงด้วยนะครับ มันคือเรือของแก๊งแพลงแหละ แต่ว่าอาจจะเป็นเรือลำอื่นนะครับผมก็คืออันนี้ครับคงไม่ได้เป็นในเรื่องตรง 100%เพราะว่าในเรื่องเนี่ยฟอร์จูนก็ต้องแบบวางแผนระเบิดเรือฆ่าแบบตัวละครที่เป็นลูกน้องของแก๊งแพงรวมถึงนึกว่าแก๊งแพงด้วย จนได้เป็นฉายามิดฟอร์จูนแล้วก็เอาปืนคืนของพ่อแม่นะครับ ซึ่งในเรื่องมันสนุกมากฮะ โดยใน cinematic นี้นะครับได้จบด้วยการที่น้องนีเบอร์ฟุตนะครับแนะนำให้มิดฟอร์จูนใช้ปืนยิงไปที่ถัง ซึ่งความจริงถ้าแก๊งแพงไม่หลบแม่งโดนแก๊งแพงไปแล้ว และมันจะมีคนตายได้เลยนะครับผมใน cinematic ของเกมสุดน่ารักนี้ เรือระเบิดนะครับและจบซีนที่ฉากที่เท่มากฮะฉากนี้นี่เท่กว่าหลายๆฉาก cinematic ของ L หลักอีกด้วยซ้ำนะครับผมแต่นะครับอันนี้ครับก็เป็นจบของ part Bilgewater นะครับตัวละครแค่ 2 ตัวมีแก๊งแพลงกับมิฟอร์จูนหรือว่าซาร่าฟอร์จูนนะครับผมจะเป็นราคาเท่าไหร่ เด่นซะขนาดนี้ก็ต้องติดตามนะครับผมมาจบท้ายที่เมืองชูริมานะครับผมอย่างที่บอกนะครับความจริงผมมาตอนแรกใน trailer แล้วแหละ แต่ว่าเราจะมาดูใน part นี้เป็น part สุดท้ายนะครับ ซึ่ง part นี้ตัวละครมาเยอะมากๆครับผม โดยใน part นี้นะครับงูน้อยนะครับได้ไปโผล่ในที่เหมือนจะเป็นนะครับ The Great Sun Disk of Shurima นะครับผมก็คือเป็นเหมือนกับเป็นวิหารที่เป็นการให้เกียรติเชิดชูอาเซียในอดีตด้วยนะครับ โดยในเนื้อเรื่องนี้นะครับก็มีการทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่จะชูคนให้ปกครองเป็นผู้ Ascent ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเชิดชูจักรพรรดิอาเซีย ซึ่งในจักรพรรดิอาเซียนี้นะครับตามรูปที่เราเห็นอย่างชัดเจนก็มี demigod หรือผู้ที่ได้ Ascent ตามไปด้วย ก็จะมี 2 พี่น้องกันนะครับผมก็จะเป็นนาซัตที่ก็จะเป็นหมา แล้วก็เปเรเนตันที่ก็จะเป็นจระเข้นะครับผม โดยเล่านิดนึงว่าทำไมเขาถึงจะตีกันก็คือในเนื้อเรื่องเนี่ยก็คืออาเซียนะครับทำการปกครองปกติ แต่ว่าโดนหักหลังโดยเซลาดนะครับผม โดยตอนแรกนะครับเซลาดก็เป็นทาสที่จงรักภักดีต่ออาเซียนั่นแหละ แต่ว่าก็มีการหักหลังเข้ามานะครับผมซึ่งในวันที่หักหลังเนี่ยก็แบบเกิดแบบการระเบิดครั้งใหญ่ซันดิกระเบิดตูมนะครับซึ่งใช่ครับ ซันดิกคือที่เราเรียกว่าไข่สโลน item TFT ที่เก่งมาก artifact ที่เก่งมากที่เราแทบไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่เลยนั่นแหละครับผมที่เอามาจาก L นั่นแหละฮะ โดยในของในเรื่องนะครับผมไอจานบินเนี่ยนะครับมันระเบิดขึ้นมาใช่ไหมฮะแล้วก็มีการเผาผลาญเมืองไปเละเทะเมืองจมหายไปในทะเลทราย ซึ่งในก่อนที่ทุกอย่างจะจบลงหนักกว่านี้นะครับเรเนตันได้ทำการขังตัวเองคู่กับเซลาดลงไปในหลุม เพื่อไม่ให้พลังของเซลาดได้ทำการระบาดไปมากกว่านี้นะครับผมซึ่งหลายพันปีต่อมาก็มีการปลุกสุสานให้เปิดขึ้นมานะครับสุสานที่ทำการจมดินนี้ โดยเรเนตันและเซลาดนะครับผมก็มีการปลดปล่อยแต่ระหว่างนั้นนะครับผมเรเนตันมีการเสียสติเซลาดนะครับมีการเป่าหู ว่านาซัตทิ้งมึงไปแล้วทำให้เรเนตันนะครับโกรธแค้นนาซัตแล้วก็รวมถึงอาเซียมากเลยนะฮะก็คือเป็นการทำให้ทั้งสองคนมาสู้กันใน Cinematic Trailer นี้นะครับผมโดยใน trailer นี้นะครับของ TFT จระเข้เรเนตันนะครับก็ได้มีการปลุกสัตว์มากมายนะครับเข้ามาสู้เป็นกองทัพ Beast ระหว่างเดียวกันนะครับอาเซียก็มาแล้วฟื้นคืนชีพมาด้วยนะฮะแล้วก็ทำการเสกทหารทรายขึ้นมาสู้เหมือนกัน ซึ่งในอาเซีย skill ที่เคยมีใน TFT ก็มี skill เสกทหารมาแล้วด้วยเหมือนกันนะครับเสกทหารไม่พอนะครับก็มีเสกนาซัตพี่น้องของเรเนตันมาด้วยนะครับผมโดย trailer นะครับถ้าคุณสังเกตดีๆพอเรเนตันทำการเห็นนาซัตปั๊บตาแกโตมากๆก่อนที่จะทำการราแล้วก็วิ่งเข้ามาหาพี่เก่าของตัวเองที่มีการเข้าใจผิดว่าทิ้งตัวเองไปในหลุมด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้มีการขยายใหญ่มากแปลงร่างเป็นไททันอุลตร้าแมนนะครับผมจระเข้เรเนตันใหญ่นาซัตก็ใหญ่เหมือนกับเซตที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกาลิโอที่ก็เป็นยักษ์เหมือนกัน ใน cinematic นี้นะครับเราเห็นยักษ์ไปแล้ว 3 ตัว อาจจะเป็นการบอกว่าเซตนี้อาจจะมีระบบตัวละครใหญ่ขนาดที่ใช้ 2 ช่อง เหมือนที่ผ่านมาก็เป็นได้นะครับผม ก่อนที่ทั้งสองคนจะทำการตีกัน ไอ้งูลิตัวเลเจของเราก็หลงไปอยู่กับเขานะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็รวมทีมกับเรเนตันโดยการขี่ beast แล้วก็มีการสู้กับทหารทรายด้วยนะครับซึ่งน่าสนใจมากเพราะว่างูที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานหรือตัวเลเจของเราก็เข้าทีมกับจระเข้ที่ก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานเหมือนกัน ก็เลยเข้าทีมเดียวกันเพราะว่าอ๋อเราเป็นพวกเดียวกันใช่ไหมอย่างนี้ และในการต่อสู้นะครับก็มีจังหวะที่เรเนตันทำการ German suplex นาซัตตู้มเละเทะถือว่ามันมากเลยนะครับ แล้วเอาจริงท่านี้ถ้ามีใน TFT Set 16 ได้ก็จะดีมากเลยนะครับผม และนี่ครับก็เป็นการต่อสู้สุดสนุกในดินแดนชูดิมานะครับผมเนื้อเรื่องในแต่ละ part เนี่ยผมว่าสนุกมาก มีการทรยศกัน มีการแบบแก้แค้นกันใช่ไหมครับ มีการการเมืองของเดมาเซีย ซึ่งยังไม่จบเท่านี้นะครับผมใน part ที่เขาเปิดหนังสือก่อนที่จะเข้าสู่ 3 part เนี่ย3ในเรื่องของ 3 ดินแดน มี part ที่บอกนิดนึงด้วยครับว่าตัวละครอะไรจะมาฮะ มีแอชนะครับเป็นหน้าของเฟลยอร์ด แล้วก็มีทางส่วนของไซออนนะครับที่ก็มาจากอาณาจักรน็อกซัสตัวละครเก่าแบ็คโรดของเราด้วยนะฮะ แล้วก็มีเซนน่านะครับที่ถูกขังอยู่ในตะเกียง เพราะเซนน่านะครับก็เป็นผู้ใช้เก่าของ Airbnb ตะเกียงเทรชบริการพักฟื้นแบบสบายใจเฉิบด้วยนะครับ เข้าได้ออกไม่ค่อยได้ ซึ่งก็อาจจะเป็นการ confirm ว่าเราอาจจะเห็นเทรช ที่เป็นตัวละครหลักพอสมควรจากดินแดน Shadow Eye ก็เป็นได้นะครับผม แล้วก็จบด้วย trailer นะครับ TFT Set 16 จะมาในวันที่ 3 ธันวาคม ปรับโซนให้เป็นโซนไทยก็จะประมาณวันที่ 4 ธันวาคม พร้อมกับ Golden Spatula ที่ confirm มาวันที่ 4 นะครับผม เป็น การเอาเนื้อเรื่องสนุกมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าในเซตหลักเนี่ยจะมีการเอาเนื้อเรื่องมาเกี่ยวด้วยไหม เช่นอาจจะเล่นเป็นในเนื้อเรื่องของแต่ละ part เป็นประตูมิติหรือเปล่า เพราะว่าในเนื้อเรื่อง TFT ส่วนมากมันดูมีแต่ไม่มีใช่ไหมครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยดูเป็นครั้งที่มีเนื้อเรื่องเยอะสุดละนะครับ cinematic หรือว่า trailer ที่ผ่านมามันก็ดูเหมือนจะมีเนื้อเรื่อง แต่วันนี้ครับใน trailer นี้เนื้อเรื่องดูแน่นปึกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดมาเซียบิชวอเตอร์ซาร่าฟอร์จูนปะทะแก๊งแพลงสองพี่น้องต่อยตีกันในชูริมาด้วยนะครับ และคุณล่ะครับชอบเนื้อเรื่องไหนหรือว่าตัวละครไหนเป็นพิเศษบ้างนะครับผมและคุณคิดว่าคุณพร้อมจะเล่นตัวละครอะไร ในตัวละครทั้งหมดที่เรามีวันนี้ หรือคิดว่ามีใครจะมาแจมได้อีก จากเนื้อเรื่องที่เรารู้ในวันนี้ มาคอมเมนต์บอกด้านล่างได้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่อีกไม่นานครับผมข่าวก็จะมา เพราะว่าในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 13 14 15 นี้นะครับ มีการถ่ายทอดสด Tactician Crown ก็คือการแข่งทัวร์นาเมนต์ใหญ่สุดของ TFT Set 15 ที่ก็จะมีการเปิดตัว Set 16 ไปด้วยนะครับ ในช่วง3วันนี้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดอย่าลืมกด subscribe และตั้งกระดิ่งไว้ เราจะมา Watch Party แล้วก็ดูการเปิดตัว TFT Set 16 พร้อมข้อมูลในเกมไปเลยนะครับผม วันนี้ครับซาวูลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย